สาม สี่ สวัสดีครับเพื่อนๆ แฟนคลับของลุงธี ที่น่ารักทุกคนนะครับ เช้านี้ก็เช่นเคยครับ ลุงธีก็อยู่กับเพื่อนคู่ใจนะครับ เดินอยู่ข้างหน้าลุงธีเนี่ย เจ้าช็อกโกแลตนะครับ อยู่บนสันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำห้วยโทงนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับ เมื่อคืน นะครับ ฝนก็ตกพรำๆทั้งคืนเลย เช้านี้ก็มาเดิน มาวิ่งมาจ็อกกิ้งตามภาษาของลุงธีนะฮะ ก็เมฆครึ้มนะครับ เย็นสบายดีนะครับ ก็ นึกขึ้นมาได้นะครับ บรรยากาศดีๆเนี่ย ก็นึกขึ้นมาได้ว่าอยาก อยากจะร้องเพลงนะครับ เอ่อเล่นๆให้ เพื่อนๆได้ รับฟังกันสักนิดสักหน่อยนะฮะ เป็นเพลงของ เทพพรเพชรอุบลนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงประจำตัวของลุงธีนะฮะ เพราะว่า มีเพลงเดียวแหละที่ลุงธีจำเนื้อได้ จำเนื้อร้องได้ครบถ้วน ทุกท่อนกระบวนความเลยนะฮะ เพลงอื่นๆนี่จำไม่ได้แล้วครับ มีเพลงนี้เพลงเดียวนะครับ ร้องมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะฮะ ตั้งแต่สมัย ผู้ร้องคือเทพพรเพชรอุบลนะฮะ กำลังฮอตๆอยู่เมื่อประมาณสัก มาประมาณสัก สักสี่สิบปีที่แล้วนั่นแหละครับ ชื่อเพลงว่าอีสานบ้านเฮา โอเคนะครับ วันนี้มีอารมณ์ <laughs> อยากร้อง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับเพื่อนๆ <coughs> แฮม <laughs> หอมดอกผักกระแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนาห้องยามฟ้าดังหวนหวน เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยา ตีนกับแกะ ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามคณา รุ่งแจ้งพอคุ้มคู่ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุด ไปหุดนาฟังน้ำฟ้าฝ่าวน้ำฝน อีสานบ้านของเฮา อาชีพเก่าแต่นานโดน เอานา สู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้าเฮ็ด นาไร บ่ได้เศร้า มวนโอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้เนาะโอ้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 โอ้โอ้ เนาะ ม่วนเอ้ยแล้วม่วนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเบกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงหนองแห่งเหือหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเอียงอายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุงตุงแล่นแตรลุงตุงอ่ะเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนละอ้ออ่อนอีแล้วโอ มาเด้อมาซอยกันกอ อีสานน้อ บ้านของ เฮา จบแล้วครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ